ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาถึงหัวหินแล้วค่ะพี่น้อง หัวหินหัวหินถึงแล้วค่ะ บรรยากาศหัวหิน หัวหินก็มีหินจริงๆด้วยนะพี่น้องเป็นหาดที่มีหิน ไม่เหมือนหาดชะอำชะอำไม่มีหินนะที่ที่นี่มีมีหิน ที่นี่มีหินที่ชะอำไม่ไม่มีหิน ที่หัวหินนี่มีหิน เดินชมรอบๆเลยนะคะวันนี้เรามาสักคลุ้มเลย หัวหินก็มีหินนะคะ ลมก็เย็นสบายดีนะ นี่คือหัวหิน นี่คือหัวหินค่ะ นี่คือหัวหิน คือหัวหินนะคะ บรรยากาศ ขี่ม้า ขี่ม้ารอบ น้ำทะเลก็ลงแล้วนะ มีหอยให้เก็บด้วยเหรอ เก็บหอยอะไรยาย หอยนางรม อ๋อ เขาเก็บหอยนางรมด้วย อ๋อที่นี่เก็บหอยเขามีหอยนางรมให้เก็บด้วย ชมบรรยากาศ หัวหิน บรรยากาศหัวหินค่ะ ตอนนี้มาถึงหัวหินแล้วนะคะ โน่นดูคนนึงไปถ่ายรูป หัวหินหัวหิน วันนี้มาทะเลหัวหินค่ะ มาทะเลหัวหิน มาหัวหินค่ะ ออกจากชะอำก็มาหัวหิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ อากาศก็บรรยากาศก็เย็นสบายดีค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน เป็นบรรยากาศยามเย็น น้ำทะเล บรรยากาศ เก็บหอยนางรมดิเขาเก็บหอยนางรมได้เยอะเลย ทะเลนี้มีหอยนางรม ทำไมกินไม่เป็นก็หอยนางรม เหรอ เห็นหมาเขาขี่บ่เขาขี่ใส่ถุง <laughs> ถูกจักภาษาขนาด <laughs>
เอาถุงรองขี้ใส่
เออเอาถุงรองขี่ได้สบายเลยเว้ย อ่า ตัวสไลด์ดูเนี่ย ตัวตัวสไลด์ลุกขึ้นมา